ขณะนี้เราพาท่านผู้ชมมาเดิน ตลาดเช้านะครับ ตรงนี้เป็นสวนรถไฟนะครับ ลอดจากสวนรถไฟมาก็คือ ตลาด สบตุ๋ยนะครับ นี่ เป็นศูนย์เรียนรู้ไปด้วย ตลาดเก๊าจาวอ๋อไม่ใช่สบตุ๋ยนะ ตลาดแห่งวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์วิถีชีวิต ไปเลย ตรงนี้มีชื่อครับตลาดลัด ร้อยปีเก๊าจาว เพลงด้วยครับ มีหอย ฮะ ท่าทางกับม่วนอยู่ อืม ฮะ ลาบก็มีหรอ เนี่ยลาบก็มี อ๋อครับ ดูได้ โอ้ผลไม้ก็น่าทาน สีลุงผลไม้อ๋อ เนี่ยไปใส่บาตรไป ตันแล้วกันรู้เจ้าพี่ก็
น้องไหมขอโอนกับเอาตังค์ก็ได้เอาใส่ใส่ก็ได้ลูก
โอ้ป่าก็มี เอาวะ องุ่นก็ไม่รู้
โลเท่าไหร่ บ้านเราสี่สามสิบเอาสองแกนก่อนเนาะ
ใจไฟเขาถามมัน ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แต่นี้มันใหญ่นะตัวมีกล่อง คุณแม่มดโลเท่าไหร่ อันนี้มีแม่ก่อน
แล้วเราเดินไปดูเรื่อยๆดีกว่าครับ มีปลาทู
ก็ครับวันนี้เอาปลานึ่งก้อนครึ่ง
ขนมหวาน ข้าวมันโอ้โหต้องมีบัตรคิวเลยนะครับ
ยกกะทิได้ได้ก็คือ
ได้กัน ประมาณสิบเจ็ดสองดู เยอะไปเยอะเหงา พอไปแล้ว
ได้กันตัว
เต็มที่แล้วนะ ตอนนี้แล้วนะ
สวนรถไฟสะพานดำนะครับ ของ นครลำปาง ให้ท่านดูรถไฟก่อนครับ นะครับ เป็นสถานที่ออกกำลัง ออกกำลังกายของคนในพื้นที่นะครับ ครับ ณตรงนี้นะครับเป็น หัวรถจักรนะครับ น่าจะเป็นรถซ่อมบำรุงเลยครับ เปิดไม่ได้แล้วครับ อนุสรณ์นะครับ ใช้เพจ เพจรถไฟนะครับ เหล็กเพจ สร้างได้ดีมากครับ ผมจะเดิน จำลองตามทางรถไฟจำลองนี้ครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ ปัจจุบันนี้เขาใช้เป็น คอนกรีตนะครับ ไม่ต้องใช้ไม้หมอนแล้ว จะมีความแข็งแรงและทนทานกว่า จำลองครับ สถานีห้างฉัตรดูดิ ทำได้ดีมาก สุดยอดครับ ข้างล่างนะครับเป็นแม่น้ำยมนะครับ ซึ่งไหลผ่านตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูจากข้างในสวนนี้ จะมีถนนเลียบแม่น้ำอยู่นะครับ สะพานดำ เป็นคำลำลองที่ใช้เรียกสะพานเหล็ก ของรถไฟที่ทาสีดำทับเนื้อเหล็ก เพื่อกันสนิมโดยปกติแล้วสะพานเหล็กจะมีการทาสีทั้งหมดทั้งหมดหกชั้นนะครับ เป็นสีน้ำตาลสามชั้นตามด้วยสีขาวสีเทาและชั้นนอกสุดเป็นสีดำไม่ว่าจะเป็นสะพานเหล็ก ขนาดเล็กหรือขนาดสะพานใหญ่ ก็มักจะถูกเรียกว่าสะพานดำแทบทั้งนั้น จึงไม่น่าแปลกที่สะพานเหล็กข้ามแม่น้ำวังนี้จะถูกเรียกว่าสะพานดำหรือขัวดำไปด้วย โครงการสร้าง ของ สะพานเหล็กข้ามแม่น้ำวังเป็นสะพานโครงการเหล็กจากเยอรมัน สร้างขึ้นในช่วงเดียวกันกับการก่อสร้างรถไฟนครลำปาง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก โดยใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้า สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ในการเปิดเดินรถไฟสายเหนือ
น่าจะเป็นขบวน
ช่วงต่อขยายสถานีลำปางไปยังสถานีหัวพงจนไปถึงสถานีเชียงใหม่ในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันสี่ร้อยเก้าในสมัยรัชกาลที่เจ็ดปัจจุบันสะพานดำข้ามแม่น้ำวังยังคงเป็นมีขบวนรถไฟวิ่งผ่านทุกวัน
กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ
และยังแข็งแรงอยู่คู่เมืองลำปางเป็นสะพานคู่บ้านคู่เมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ควบคู่กับสะพานรัชดาภิเษกซึ่งเป็นสะพาน โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่มีชื่อเสียงของเมืองลำปาง ซึ่งพอมาตรงนี้ครับ ก็จะเป็น เสาครับ สัญลักษณ์การรถไฟแห่งประเทศไทย จ้าบมากนะครับ ตัว ประมาณนี้ครับ เอที่เห็นข้างหน้าก็เป็นตู้นะครับ ตู้ขบวนรถไฟสมัยก่อนนะครับ เขาก็เอามาตั้งโชว์ไว้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็มีนะ มันจะนอนได้ด้วยนะครับมีติดแอร์ด้วยข้างล่างนะ ตรงนี้ก็เป็น สาธุนะครับ เป็นรัชกาลที่ห้านะครับ อนุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า โอเคครับ ทั้งหมด ที่ถ่ายทอดมาก็คือ สวนนะครับสวนสาธารณะ สะพานดำนครลำปางนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ สถานที่เดินเล่นออกกำลังกายของ คนจังหวัดลำปางนะครับ นั่นครับ ที่บนสะพานก็มีคนเดินใช้ สัญจรเดินข้ามไปมานะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ สะพานนี้ก็ยังใช้ได้นะครับรถไฟก็ข้ามไปข้ามมาอยู่ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านผัดไทยนะครับ ผัดไทยสามสิบบาท ป้าเดือน เดี๋ยวสักวันคงได้มาลองชิม